ฟีโอน่าของเราเนี่ยไม่ค่อยจะอัปเดตเรื่องแฟชั่นสักเท่าไหร่เลยเพราะว่าเธอน่ะยุ่งอยู่กับลูกของเธอยังไงเล่า ดูเด็กน้อยนั่นสิเธอจะต้องดูลูกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำงานบ้านน่ะ บาร์บี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลย มาทาสีผิวของเธอเป็นสีเขียวกันฉันว่าเธอน่ะดูผอมเกินไปนะมาทำพุงของเธอให้มันใหญ่ขึ้นด้วยการยัดนุ่นเข้าไปรัดเข็มขัดแล้วก็วาดตาจากนั้นก็วาดคิ้ว แล้วก็ใส่ลิปสติก และทีนี้เธอก็มีผมสีแดงแล้วก็มีมงกุฎด้วย เราจะปั้นหูของฟีโอน่าเป็นหูแบบนี้ รองเท้าของเธอจะเต็มไปด้วยโคลน ชุดของเธอก็เปื้อนเหมือนกันน่ะ ดูเหมือนเด็กน้อยจะอยากให้แม่อุ้มซะนะเนี่ยเออโอเคโอเคเดี๋ยวแม่อุ้มนะจ๊ะเฮ้ยแบบนี้เหนื่อยจริงๆเลยอะนั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่มาโอเคไหม ในขณะที่ฟีโอน่ากำลังเข้าห้องน้ำอยู่เบบีน้อยก็ไปสำรวจโลกของตัวเอง ฮะลูกน้อยของแม่ลูบี้อยู่ไหนกันนะ ไม่ลูกฉันไปไหนเนี่ย ในโลกคู่ขนานนั้นฟีโอน่าได้แต่งงานกับเจ้าชายแล้วเธอก็รวยมาก
อะฮะ
เธอแต่งตัวด้วยของที่แพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะทำเสื้อให้นะ เราจะทำเสื้อท็อปของเธอด้วยผ้าเลื่อมทอง เราจะติดแขนเสื้อเข้าไปทำให้ดูไฮโซมากยิ่งขึ้นแล้วตกแต่งที่เอวตรงชายผ้านั้นเราจะติดซีเควนซ์ทีนี้ใส่เพชรสีเหลืองแล้วก็สร้อยคอ บูทของเธอก็ทำมาจากทองด้วยนะ เชิญนั่งก่อนนะคะคุณฟีโอน่าเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าให้เองนะ
อะฮะ
เขียนคิ้วแล้วก็ใส่ตาสีฟ้าจากนั้นก็ทาลิปสติกยี่ห้อดังเราจะเอาผ้าไหมพรมมาแบบนี้แล้วก็ติดกาวลงไปที่หัว ผมยุ่งแบบนี้ต้องหวีหน่อยนะ ตอนนี้ผมได้แล้ว ใช้สีชอล์กทำไฮไลท์ผมเลย ฟีโอน่าชอบชีวิตอันหรูหราของเธอมากๆขอบคุณเงินที่อยู่ในบัญชีของฉันที่จะทำให้ฉันมีความสุขทุกอย่างเลย
อะฮะ
ฟีโอน่าตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงตรงเพราะว่าเธอน่ะไม่ต้องไปทำงานเพราะรวยมากแล้วเออฉันตื่นแล้วเธอใช้เงินปิดตานอนเลยเหรอเนี่ยโอ้โหนี่เจ้าชายเหรอคะเนี่ยนี่พวกเราเผลอหลับบนกองเงินกองทองอีกแล้วเดี๋ยวฉันจะล้างหน้าด้วยทองก่อนก็แล้วกัน ฉันได้ยินมาว่าเศษทองแบบนี้จะทำให้ผิวของเราดูแจ่มใสแล้วเธอก็ซับหน้าด้วยเงินของเธออย่ามากอดฉันนะเพคะต้องไปล้างหน้าก่อนนะ
อือฮึ
นำไม้ไอติมและไม้กาแฟมาเลย ติดไม้ไอติมให้ต่อกันแบบนี้เราจะติดไม้สั้นที่ด้านขวาง แล้วก็ติดไม้ไอติมเพิ่มอีก จากนั้นก็เอาส่วนต่างๆมาติดกันเลยจากนั้นตรงส่วนที่ไม้ไปไม่ถึงเราก็จะติดกระดาษแบบนี้ แล้วก็เอาไม้มาจากนั้นก็พันด้วยเชือก จากนั้นก็พันลวดที่วงแหวนแบบนี้แล้วเราก็จะพันเชือกลงไปอีกล้อรถที่ทำจากเชือกก็ดีไม่เบาเลยนะ แล้วเราก็จะทำที่บังแดดจากผ้ากระสอบใช่แดดจะได้ไม่โดนตัวเบบีไงแล้วเราก็จะปูที่นอนนุ่มๆให้เบบีน้อยเราจะตกแต่งด้วยสติกเกอร์สุดน่ารักอุ๊ยดูสิไม่นานมันก็สกปรกซะแล้วอะรถลากนี้จะทำให้คุณแม่ไม่เหนื่อยมาก <gasps> โอ้เบบีน้อย อย่าทำให้แม่ตกใจอีกนะ เอ้าเทรคไงสวัสดี ไงเจ้าที่รักไปกันเถอะลูกเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะงั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไปกันนะเทรคจะโชคดีแล้วเจอกันนะคะ เราจะเปลี่ยนเจ้านี้ให้กลายเป็นกระจกแสนสวย ตกแต่งขอบของกระจกเลยดูสิความรวยของฟีโอน่าเจิดจรัสจริงๆอะ แล้วก็ทำลายข้างๆด้วยกาวร้อน โอ้โหเราจะทาทองทับลงไปอีกจากนั้นเราก็จะเคลือบด้วยทองของจริง แล้วก็ใส่กระดาษกระจกเข้าไป และนี่ก็จะเป็นหินวิเศษที่หายากมากๆรู้ไหมกระจกบานนี้แพงยิ่งกว่าเงินเดือนของคนรับใช้ทั้งปีเลยนะ ปั้นรูปหน้าจากดินเบา จำได้ไหมว่ามันคืออะไร มันก็คือกระจกวิเศษเอ๋ยยังไงล่ะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี อุ๊ปส์ไม่ใช่บทเรานี่นะ <laughs> เฮ้ยข้านี่สวยจริงๆเลยนะเนี่ย แต่ว่ากระจกเล็กแบบนี้ต้านทานความสวยข้าไม่ได้เลย
อือหือ
ฮัลโหลนี่คือร้านกระจกโบราณหรือเปล่าข้าอยากจะซื้ออะไรที่มันแพงที่สุดในร้านเลยนะโอ้โหมาส่งได้เร็วมาก เออหนักจริงๆเลยนะเนี่ย ว้าวเร็วจริงๆติดตั้งเลยสินี่มันไม่ใช่แค่กระจกธรรมดาไปได้แล้วไปฉันจัดการเองได้ หลังจากที่คนส่งของไปแล้ว กระจกก็เริ่มเปลี่ยนไป ฮะมันมันมันขยับได้ ไม่จริงนะ
Hmm.
ไหนเอาออกมาสิ
Wow.
<gasps> กระจกวิเศษลอยขึ้นบนฟ้าแล้ว อะไรนะข้าไม่รู้เรื่องเจ้าพูดอะไรของเจ้าน่ะ และแล้วเงินก็ไปอยู่ที่กระจกซะงั้นน่ะ อย่าบอกนะว่ากระจกเนี้ยสามารถใส่เงินได้อ๋ออย่างนี้นี่เองปากเต็มไปด้วยเงินสินะกระจกเนี่ยเต็มไปด้วยเงินเลยล่ะ <laughs> ช้อปปิ้งได้คุ้มสุดๆ ตัดปอกปากกาออกแบบนี้ แล้วก็หยอดกาวร้อน ครีมเนี้ยใครก็อยากจะใช้ แล้วเราก็จะทำมีดโกนหนวดจากไม้ ติดไม้ด้วยกันแบบนี้เลย ฟีโอน่าชอบสีชมพู ที่โกนขนของฟีโอน่าก็เสร็จเรียบร้อย วันนี้เชรคดูเอาใจใส่ฟีโอน่าเป็นพิเศษเลยนะ วันนี้เขาอุตส่าห์เชิญฟีโอน่าไปดินเนอร์โรแมนติกใต้แสงเทียนอะฉันไม่ได้ส่องกระจกมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ข้าต้องทำตัวให้สวยซะหน่อยแล้ว โอ้ขนเยอะจริงๆเลยถึงเวลากำจัดมันแล้วงั้นเราก็ใส่โฟมโกนหนวดแล้วก็โกนเลย
อืม อือฮึ
อ่าฮะ นุ่มแล้วก็เนียน ที่รักข้าฉันมาแล้ว หีบสมบัติเก่าๆอย่าทิ้งนะ เรียงไม้คนกาแฟแบบนี้แล้วติดกาว จากนั้นก็เอาอีกสี่ไม้มาติดกันแบบนี้แล้วก็ตั้งไม้ขึ้นให้เป็นมุมฉากแล้วเราก็จะปิดฝาของมัน ถ้าหีบสมบัติเป็นสีทอง เราจะตกแต่งขอบข้างๆแล้วก็ใส่จี้ใหญ่ๆไว้ตรงกลาง ทีนี้ก็ทำให้มันดูเก่าขึ้น มีแค่คนรวยมากๆเท่านั้นที่จะสามารถมีหีบสมบัติแบบนี้ อะไรอยู่ข้างในเหรอก็แน่นอนมีเพชรแล้วก็มีเงินแล้วก็มีทองมากเลยฟีโอน่าเนี่ยไม่ยอมแบ่งเงินให้ใครหรอก
อะฮะ
ตั้งแต่กระจกวิเศษมามันก็เอาแต่ภาพเรื่องเงิน <laughs> ฉันรู้สึกดีจริงๆเลยทีนี้เราก็ต้องเก็บไว้ในหีบสมบัติแล้วล่ะแต่ว่าเงินทองเยอะแบบนี้หีบสมบัติก็เอาไม่อยู่แฮะเฮ้ยกดลงไปสิกดลงไป เจ้าชายมานี่สิมาช่วยข้าหน่อยได้มะ ทั้งสองคนพยายามมากเลยและในที่สุดก็ปิดหีบสมบัติได้เฮ้ยต้องไปหาหีบใหม่แล้วล่ะเราไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่กันดีกว่ามะเฮ้ยเป็นคนรวยจัดนี่มันยากจริงๆอะ
หือ
ปั้นดินเบาให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็นำเชือกมาวางจากนั้นก็ม้วน ทาสีจุดไฟเลย เทียนเก่าๆแบบนี้ก็มีประโยชน์ตอนมืดๆนะเชรคน่าได้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้ฟีโอน่าว้าวโรแมนติกดินเนอร์นี่นาห้ามแอบดูเชียวเนาะเอาล่ะเปิดตาได้เลยโอ้ Amazing จังเลยเชคคุณทำเพื่อฉันเหรอแต่ว่ามันมืดไปหน่อยนะ
หือ
เดี๋ยวฉันจะจุดไฟให้กันแล้วกันนะคะเออบ้านเรามันไกลมากยังไงขอขี้หูหน่อยก็แล้วกันนะค่ำคืนนี้ช่างหวานแหววจริงๆงั้นปล่อยให้สองคนนี้เขาเดทกันดีกว่า รถม้าสุดหรูเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศส มันทำให้ดูสวยขึ้นดีกว่า อะไรอะไรก็ดูสวยขึ้นเมื่อใส่สีสเปรย์สีทอง จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเพชรปลอม แล้วก็คริสตัล ขนาดของตกแต่งด้านหลังยังทำมาจากทองเลย ป้ายทะเบียนเนี้ยเขียนว่าฟีโอนา องค์หญิงฟีโอนารถม้าเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ และอาชาสีขาวจะขับเคลื่อนรถม้านี้เอง โอ้ข้างในมีอะไรเนาะอาชาสง่างามอย่างข้าต้องตรวจดูก่อนว่ารถม้านี่มันแพงสมกับที่จะใช้งานข้าหรือเปล่า โอเคฟีโอนาเจ้าหญิงเมื่อไรจะพร้อมกันนะ ห้างเปิดใหม่นี่มันดีจริงๆเลยอ๋อหอคุณเจ้าชายวันนี้มาเป็นคนถือของให้เหรอคะเนี่ย
อืม
เฮ้ยเอาของไว้ในรถม้าก่อนก็แล้วกันนะ เออเจ้าชายไม่มีที่นั่งซะแล้ว เอองั้นก็ขี่ม้าตามภาษาเจ้าชายก็แล้วกันนะนะ เจ้าชายทำทุกอย่างเพื่อให้ภรรยาของเขามีความสุข เจ้าชายหยุดก่อนอยากกินแมคโดนัลล์อยากจะสั่งอะไรดีคะ ขอเบอร์เกอร์สูตรราชวงศ์แล้วก็เฟรนช์ฟรายใหญ่ค่ะ ขนาดคนรวยมากๆก็ยังชอบฟาสต์ฟู้ดเลย เพื่อนๆชอบฟีโอน่าทั้งสองคนหรือเปล่า ถ้างั้นอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ช่องลาลิลูนะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของ channel เรา